สิงโต ทำอะไร <laughs> เช็ดปากให้มัน กอดได้ไหมขอจุ๊บได้ไหม ตั้งแต่พู้นบ่ตื่นจักเที่ยอ้ายก็บ่มีหมู่บัดนี้ อ้ายหลับแล้วเรียบร้อย เข้าทรง น้องไปลูบหัว นอนเบิ่งการ์ตูน นอนหมุนหู เอาจุบน้อง อยากหยอกอ้ายแต่อ้ายคาสนใจแต่ทีวี โกกิสนใจน้องบ้างสิโกกิคุงเห็นไหมน่ะ น้องไปกวนน่ะ อยากหยอกอ้าย แจ๊แจ๊อยู่หั่นละ ต่อยน้อยต่อยใหญ่ให้เขากวน มาแล้วโกกิ โกกิคุงมามา มามา เขิน เดี๋ยวแม่พาอ่านนะ ดะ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 เพิ่นน่ะ คุณนายเพิ่น ให้น้องด้วยให้น้องคนละเล่ม อันนี้ให้น้อง โกกิคนละเล่มลูก เนี่ยน้องโนโซมิเอาตัวนี้ก็ได้ ช้าง ม้าลาย กวาง เสือ สิงโต โนโซมิจัง โกกิคุงเดี๋ยวแม่พาอ่านลูกมาอ่านกับน้องนี่มาช้าง ช้างไหนไหนดูอันไหน อันนี้เหรอ ไหนชื่อช้างไงช้างไหนช้างเห็นไหม นี่ไงช้าง นี่ช้างนี่ม้าลาย ยีราฟ ฮะ ทำอะไร <laughs> เช็ดปากให้มัน <laughs> เช็ดปากให้ตุ๊กตาเหรอลูก เออทำไมหนูรู้จัก หนูเห็นแม่เช็ดให้หนูบ่อยเหรอ อ่ะเช็ดใหม่สิ หน่อยนี่หน่อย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 นี่หน่อยหน่อยหน่อย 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 ห้ามแลบลิ้น ป้าป้า มามา ป้าป้า มามา สู้ๆนะ มามา ป้าป้า โนโซมิ อร่อยไหม มันหวานเหรอลูก หนูไม่ชอบของหวานเหรอ <laughs> ลองกินรสเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆ เพิ่นเหงาเนาะเพิ่นไม่มีเพื่อน แม่ก็เล่นนำเพิ่นอยู่เด้อจ้าบ่แม่นบ่เล่นแต่ว่าเพิ่นก็ บ่สนุก ตรวจตัวเอง นึกว่าพูดอะไรเสียงอะไรจี้จี้จี้ไหนนี่เหรอ ให้แม่ตรวจจี้จี้จี้อย่างนี้เหรอ จ้า หืม จ้าจ้า นี่เหรอมาตรวจอย่างนี้เหรอปึ้ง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 อย่างนี้เหรอ จ้าจ้า ไหนไหนไหนตรวจดู ตรวจดูท้องสิหิวหิวหิวนมหรือยัง อยากได้มัมมัมเหรอ อืมย่าไปอยากได้นม อ่ะอยากได้มัมมัมอ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ไปนอน อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกินมัมมัม เลิกเป็นหมอได้แล้วไปกินมัมมัมเพิ่มพลัง <laughs> หลับเรียบร้อยแล้วจ้า เอลอยากกินนมสันเด
大変お買い得となっております。平台コーナーにおきましては、房州産牛切り落としがひゃくグラムあたりよんひゃくよんじゅうななえんと、こちら大
ซื้อของเสียและจ้า อุ้มโนโซมิมารถเทิงหนักของเมื่อย มื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยจ้า อากาศ เดี๋ยวแม่ปิดเองแม่ปิดปิดปิดแล้วไปแล้วไปเปิดประตู มาถึงเพิ่นก็มาขนของ สิเล่น แม่เอาไปเก็บไว้เพิ่นก็ไปหารื้อออกมาเพื่อสิมาต่อเล่นจ้ะแต่ละมื้อจะเป็นแต่แบบนี้ล่ะ คุณนายก็หลับแล้วพุ่นเอาอันนอนก่อนที่สิไปหาอ้ายแม่อุ้มขึ้นรถกลับออกมาอุ้มมาไว้ที่นอนก็ยังบ่ตื่นอีกจ้ะอ๋อหนูจะทำอย่างนั้นเหรอทำแบบใหม่เหรอน้องบ่ตื่นจักเที่ยตั้งแต่พู้นบ่ตื่นจักเที่ยอ้ายก็บ่มีหมู่บัดนี้ <laughs> อยากไปกวนน้องอยากให้น้องตื่นมาเล่นนำก็ปลุกน้องสิลูกมันค่ำแล้วโกเกะทำอะไรเพิ่นอยากโชว์แม่ <laughs> ทำอะไรลูกเมื่อกี้เห็นอยู่นะคุณน้องมามางแล้วจักหน่อยอ้ายก็สิหัวฮ้อนมาเนี่ยเขาต่อไว้น้องเป็นผู้มางจอทีวีเพิ่นก็ได้หันหน้ามาเบิ่งแม่ได้บ้างเอาเอาตก จะพาอาบน้ำนะ ให้เวลาเล่นสิบนาที แล้วคุณนายทำอะไรอ่ะ คุณนายก็สิขึ้นตั้งแต่โต๊ะเอาตกตก อยู่ไผอยู่บ้านกับบ่เป็น กวนกันไปกวนกันมา ไหนเต้นให้ดูหน่อยสิที่โรงเรียนสอนมาแบบไหน น้ำเหลือไหมนี่ไงน้ำหนูอ่ะอันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้ชาโอชา โอ้ยหนาแต่มันวรอค่ะ ขี้มูก เต็มดังมาทุกมือจ้า เครื่องบินไหนเครื่องบิน ชินคังเซ็นน่ะ ไหนชินคังเซ็น กินไม่ได้นะ เล่นได้แต่ห้ามกินนะ อายรับแล้วเรียบร้อย เข่าทรง <laughs> น้องไปลูบหัว น้องสุมิจังไม่กวนพี่นะ น้องสุมิจังพี่หลับแล้วด่ะ เรียบร้อย <laughs> เอา <laughs> เอาไม้ไปให้อายร้องเพลง โกกิไม่ร้องแล้วโกกินอนแล้ว แต่แม่อุ้มพี่ไปนอนนะ น้องสุมิก็ไม่กวนนะ ขี่สิขี่ให้แม่ดูหน่อยแล้วอืมปั่นเลยปั่นไปเลยเอา <laughs> มันชนหลังเพิ่น ใส่เสื้อตัวหน่อยให้เพิ่น เดี๋ยวมันสิ ตัวใหญ่ก่อนเสื้อ ก็เลยต้องฟ้าวใส่ นอนเบิ่งการ์ตูน นอนหมุนหู เอาจุบน้อง <laughs> เฮ้ยขากอยู่ดอกโกกี เที่ยวไปจุบตะเขาเบิ่ง ไปนอนดีๆ